คันนี้นะผมออกมาวิ่งทดสอบนะครับ จะได้ยินเสียงดังวุ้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 งความเร็วที่ แปดสิบถึงร้อยดังมากเลยนะ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่นะ นี่ดังเลยนะ เป็นเสียงของ ลูกปืนล้อนะครับคันนี้ Civic FD นะฮะปี ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับ อาการที่มาคือ มีเสียงหอนนะฮะ ได้ยินไหมครับเนี่ยดัง เลยนะ ดังแรงมากเลยนะครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปถอด เปลี่ยนลูกปืนล้อกันนะครับผม
One, two, three, come on!
อ้าววันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ กับการซ่อมบำรุงรักษารถยนต์นะคันนี้มาในงานช่วงล่างนะครับ คันนี้นะลูกค้าแจ้งว่าเวลาขับไป ใช้ความเร็วตั้งแต่สามสิบสี่สิบมีเสียงหอนนะขึ้นมาหน้ารถเลยดังบึ้งบึ้งบึ้งหนวกหูเลยหูอื้อเลยนะ ทำการตรวจสอบนะครับ ไปเทสมาแล้วนะเจอ เป็นที่ ลูกปืนล้อนะครับเราเช็คยางแล้วนะฮะยางไม่มีปัญหาอะไรนะฮะยางอยู่ใน สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับแต่เสียงที่ดังคือ เป็นเสียงของลูกปืนล้อหน้าทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดนะครับ วิธีการถอด ลูกปืนล้อในรุ่นนี้นะเราจะถอดหนึ่งเลยหนึ่งชุด เบรกออกนะฮะเบรกแล้วก็ หูโช้คนะ หูโช้คแล้วก็ น็อตนะตัวนี้เป็นน็อต เพลาขับนะฮะ แล้วก็จานเบรกนะแล้วก็จะ ทำการ ยก ลูกปืนล้อออกมานะทำการอัดนะครับเราจะใช้ไขควง ที่ทำไว้สกัดนะสกัดหัวน็อตตรงเพลาออกก่อนนะ นี่หัวน็อตตรงนี้นะ สกัดออกนะครับ นี่นะตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกน็อตนะเขาย้ำไว้นะเราต้องสกัดออกนะครับ ใช้โซนิกนะฉีดล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ตามด้วยบล็อกลมตัวนี้เบอร์อะไรช่าง
สามสอง
เบอร์สามสิบสองนะครับ ตัวนี้ไม่ไหวนะเราต้องใช้ตัวใหญ่กว่านี้นะฮะ ตัวเล็กไม่ออกนะใช้ตัวใหญ่ยิงเลยนะ ตัวนี้เอาไว้ยิงพวกวงวิวนะหรือว่าสิบล้อออกนะบล็อกลมตัวนี้นะ โอ้ยิงทีเดียวออกเลย แน่นอนจริงๆอ่าต่อไปเราก็จะถอด ปั๊มเบรกนะหรือว่าคาลิปเปอร์เบรกนะฮะออกมานะเป็นน็อตเบอร์ อะไรเอ่ย
เจ็ด
เจ็ดนะครับ เออที่ชำนาญงานแล้วก็มือได้นะแต่ถ้าไม่ไหวก็ค้อนนะครับผม มีน็อตสองตัวนะครับเบอร์สิบเจ็ดบนล่างนะฮะ อ่าต่อไปก็น็อตยึดสายเบรกนะครับ
ผ่ายึด โอ้ย
อ่าต่อไปก็มันจะมี กิ๊บล็อก เอ บี เอส นะถอดออกนะครับ ตัวนี้ใช้ไขควงงัดออกนะ แล้วก็สาย เอ บี เอส ดึงออกมานะ ตัวนี้นะ คราบสนิมพวกนี้นะเกิดจากความร้อนนะหรือว่าคราบสกปรกก่อนใส่เข้าไปต้องล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงออกมา อ่าแล้วหาที่วางนะฮะ วางไว้นะครับ โอเค
หาลวดยึดก่อน
ใช้ลวดใช้ลวดมัดไว้ก็ได้ครับ
เอาดีๆนะเผื่อตอกพลาด
<laughs> ตอกเลย โอเคนะครับ อ่าเมื่อกี้เราถอด ลูกหมากคันชักออกไปแล้วนะฮะต่อไปก็เป็นน็อต อ่า โช้คนะฮะตรงนี้สองตัวนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะกับ สิบเก้านะฮะประมาณนี้นะฮะยิงออกมันเลย อ่าก่อนจะ ถอดนะ เอ่อคลายน็อตอีกตัวก็มาร์กสีก่อนนะครับ ให้ตำแหน่งมันได้นะประมาณนี้ ต่อไปจะถอดดิสเบรกหรือว่าจานเบรกนะครับออกนะน็อตสองตัว ยกออกมาครับ
บางนะครับจาน
อ่าจานเริ่มบางนะฮะก็ ไม่เกี่ยวกับงานเรานะงานเราเสียงหอนนะครับ ตัวนี้เป็นกิ๊บล็อก น็อตหัวลูกหมากนะ ก่อนที่จะถอดต้องถอดกิ๊บล็อกออกมาก่อนนะครับ ประแจแผ่นข้างเบอร์สิบเก้านะ ขันออกเลยครับ โอเคหลุดแล้วนะครับ เราถอดหัวน็อตแล้วนะ ตีลูกหมากไม่ออกนะวิธีต่อไปก็คือยิงน็อตยึดเลย น็อตยึดลูกหมากสามตัว ยิงออกมาครับ เบอร์สิบเจ็ดสามตัวนะดึงยิงออกมาเลยนะครับ
หารูหารูหารูไม่เจอ
หลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ กระแทกเพลาออกนะครับ เออ เออ เอ้ยไม่ออกครับ แน่นจัดนะฮะตอนนี้เอามาต่อนะเมื่อกี้เราตอกหัว น็อตเพื่อจะเอาเพลาออกไม่ออกนะก็ใช้วิธีการถอดแบบ ยกเพลาออกมาเลยนะครับ อ่าก็ งัดหัวเพลาในออกเลยยกออกมาทั้งเส้นนะทั้งสองฝั่งเลยนะเพราะว่า แน่นมากนะฮะ จะเอาออกต่อไปก็ต้องใช้แท่นอัดอัดออกนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราใช้แท่นอัดอัดเพลาออกก่อนนะครับ
หาแนว แก๊กๆอยู่ เอาจะเป่าข้างล่างเอา
จับเพลาครับจับเพลาครับเดี๋ยวเพลาร่วง โอเค สนิมกินหนักมากนะลูกปืนแตกนะเกิดจากความร้อน แน่นขนาดนี้นะ อืม เดี๋ยวอัดดุมล้อออกนะครับ
ยุบหมดแล้วมีตังค์เลย
อัดไปเลย อัดไปเลยเดี๋ยว อัดไป โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อย โอเค
เอาคุณน้ำเนี่ย
ตัวนี้ต้องใช้นะฮะเป็นดุมล้อนะฮะ
เดี๋ยวได้ไงเนี่ย เดี๋ยว
ทำแบบเดียวกันนะครับ อีกด้านหนึ่ง นะตอนนี้เปลี่ยนซ้ายขวาเลยนะครับ โอเค โอเค นี่นะครับดุมล้ออีกหนึ่งด้านนะครับ ตัวนี้ต้องใช้นะครับผม เราเราอ่ะต่อไปนะ เราจะถอดปิ้นล็อกกิ๊บล็อกลูกปืนนะฮะ
สอง
ระวังดีดใส่ตานะครับผม อ่า ตัวที่สองนะครับ โอเค ต่อไปจะอัดลูกปืนออกนะลูกปืนเดี๋ยวก่อนก่อนจะทำการอัดออกนะต้องจำให้ดีนะบางทีลูกปืนเขามี เซ็นเซอร์
สีมันจะคนละสี
อ่า อ่า เอ บี เอส นะฮะต้องระวังนะ อันนี้พูดพูดพอเป็นสังเกตไม่เฉยนะ
มันเป็นแม่เหล็กข้างใน
ใช่เป็นแม่เหล็กข้างในนะครับ บางท่านเออ ไม่เข้าใจนะบางทีเอามาใส่ เข้าไปนะ พอขับไปไฟ เอ บี เอส โชว์นะตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม อ่ะเราไปไปอัดกันครับ มาตอนนี้เราก็จะอัดลูกปืนล้อออกนะครับผม กดอัดลูกปืนออกนะครับ อืม หลุดแล้วนะครับตัวปัญหา เดี๋ยวจะมายนโฉมกันหน้าตาเป็นยังไง ลูกปืนล้อนะครับ ที่มีเสียงดังโอ้โหดังมากเลยตอนล่วง นี่นะครับหน้าตาเขาคือ ตลับลูกปืน ล้อนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งอะไรใหม่มาเปลี่ยนให้นะครับ เขย่าก็มีเสียงนะได้ยินไหมครับ นี่ได้ยินไหมได้ยินไหม เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวเราจะสกัดออกก่อนนะครับ
เอายัง
เริ่มออกแล้วนะ
ได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวเราจะสกัดออกอพอแหนบเข้าได้นะก็จะนำไปอัดที่แท่นอัดอีกทีหนึ่งนะครับ ระวังร่วง ร่วงด้านล่างเอามือรับไปด้วย โอเคนะครับ หลุดแล้ว ตัวปัญหาอ่า นะครับ เดี๋ยวสั่งลูกใหม่มาอัดเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรชุดใหม่ที่สั่งมานะครับ นี่เป็นตัวเดิมเขานะ สังเกตว่าจะมีสองแถบนะ สีไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหม แถบที่มีแม่เหล็กนะ เราจะหัน เข้า ตำแหน่งที่มีสาย เอ บี เอส เข้ามานะ เป็นเซนเซอร์ เอ บี เอส นะครับ ตำแหน่งที่เป็นเซนเซอร์ เอ บี เอส จะเป็นสี ออก แดงน้ำตาลนะ ประมาณนี้ ประมาณสีน้ำตาลนี่นะ ฝั่งนี้เป็นสีดำนะครับ ส่วนฝั่งที่เป็น แถบแม่เหล็กหันเข้า เอ บี เอส นะครับ จำให้แม่นนะครับผม ใส่สลับกันไม่ได้นะ ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปหาเซนเซอร์ เอ บี เอส นะ ไม่สื่อสารอีก ไฟ เอ บี เอส โชว์อีกนะครับ คว่ำแถบแม่เหล็ก ลงไปนะครับ ดูด้านในนะครับ ว่าบ่าเสมอไหม เสมอแล้วก็พอนะครับ ดูกิ๊บล็อกด้วยนะครับ โอเค ใส่กิ๊บล็อกนะครับ ไม่ให้ลูกปืนเลื่อนขยับออกมานะ โอเค เรียบร้อย
ลงรถ
เข้าล็อกนะฮะ ผม ผ่านลงไปนะครับ กดให้สุดเลย
หืม
กดให้สุดเลย
สุดแล้วเนี่ย
สุดยัง อ่าให้มั่นใจนะครับ โอเค ได้แล้วนะต่อไปก็ใส่ปิ้นล็อกนะครับ หลังจากใส่ปิ้นล็อกเสร็จ ก็อัดดุมล้อกลับเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เช็คดูให้มั่นใจว่าปิ้นล็อกเข้าล็อกนะครับ โอเค อ่า ต่อไปก็จะกดดุมล้อลงไปนะครับ หาตำแหน่งก่อนนะ อย่าเบี้ยวนะครับ ตั้งตรงๆนะครับ ดูตำแหน่งเขานะครับ
สุดนะครับ
อ่าตำแหน่งก่อนอัด นะเช็คให้มั่นใจว่า อ่าดุมล้อนะตัวนี้ที่ยึดกับล้อรถเนี่ย เข้ามาสุดตำแหน่งหรือยังนะฮะ แล้วก็ กิ๊บล็อก ด้านในล็อกไปแล้วนะก่อนที่เราจะอัดเข้ามานะดูนะ โยกได้ไหม โยกไม่ได้นะอันนี้คือสุดอ่า แล้วก็ตำแหน่งของ แม่เหล็กลูกปืน เอ บี เอส ตรงนี้นะตรงตำแหน่งนะครับ โอเคต่อไปก็จะประกอบเข้าไปนะครับผม เสียบหัวเพลาเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยลูกหมาก อ่าลูกหมากปีกนกล่างนะตอนนี้มีน็อตสามตัวนะครับ โอเค อ่าต่อไปก็ดันให้สุดแล้วก็ร้อยน็อต อ่าหูโชคนะครับตรงนี้นะ อ่าจะร้อยน็อตหูโชคก่อนนะครับ
ไม่ยังไงก็ใส่เซ็นเซอร์ไม่เข้า
ใช่ นะ ตามด้วยน็อตลูกหมากล่างนะครับ สามตัว ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสองนะน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ยิงน็อตให้แน่นเลยนะครับผม ตำแหน่งที่ mark ไว้ต้องตรงนะครับ ตัวนี้เราคลายน็อตปีกนกไว้นะอย่าลืมขันนะ อย่าลืมขันแล้วก็ใส่ปิ้นล็อกกลับนะครับผม เสียบปิ้นล็อกกันคลายนะครับ น็อตลูกหมาก ตอกย้ำน็อตนะครับ กันคายนะครับกันคาย ตัวนี้สกปรกหรือมีเศษเหล็กเยอะนะก็ทำให้ไฟโชว์ได้นะครับก็ล้างทำความสะอาดก่อนใส่เข้าไปนะครับผม โอเค ล็อกน็อตเบอร์สิบนะฮะสาย เอ บี เอส นะครับ ต่อไปก็น็อตลูกหมาก คันชักนะตรงนี้นะครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ล็อกน็อตแน่นแล้วนะก็อย่าลืมใส่ปิ้นล็อก กันคายนะครับ ต่อไปจานเบรก มีน็อตสองตัวนะฮะ สำหรับน็อตหัวแฉกนะฮะ ตอนนี้เป็นแฉกหัวใหญ่นะอย่าเอาหัวเล็กมาตอกนะฮะ อาจจะทำให้ น็อต หัวรูดหัวเสียได้นะครับผม ต้องใช้ตรงเบอร์ของเขานะครับ อ่าต่อไปก็เป็น ปั๊มเบรกนะครับ นำปั๊มเบรก มาใส่นะครับ ตัวนี้มีน็อตยึดสองตัวนะครับผม เข้าไปแล้วนะครับ ขันแน่นๆนะครับผม ตัวนี้สำคัญนะฮะเบรกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ น็อตทุกตัวแน่นนะต่อไปก็ใส่ล้อนะครับ แล้วก็ จะออกไปวิ่งทดสอบนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะหอน จะมีไหมเสียงหอน เสียงของลูกปืนล้อหน้าซ้ายและหน้าขวานะครับ ร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งทดสอบกันแล้วนะครับผม
ศูนย์ฮอนด้าโดยเฉพาะ
อืมทีนี้นะ ออกวิ่งทดสอบนะครับก่อนจะไปทดสอบนะเราต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ อ่าเครื่องยนต์ติดนะสำคัญที่สุดคือ เบรกนะครับเพราะว่าเราทำการถอดเบรกนะก่อนจะออกไปวิ่งทดสอบนะครับต้องทำการย้ำเบรกก่อนนะให้มั่นใจว่า เบรกอยู่นะเบรกไม่ไหลนะครับ โอเค เดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยนะครับ แป๊บหนึ่งครับ เบรกอยู่นะครับ โอ้ เงียบ เหมือนได้รถใหม่เลยครับเสียงหอน เสียงน่ารำคาญไม่มีแล้วนะครับ อืมเงียบกริบเลยนะคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าซ้ายขวานะครับ จบงานนะทดสอบแล้วนะ เสียงดังเสียงหอนไม่มีแล้วนะครับ ครับผมกับงานแก้ไขอาการนะของ Honda Civic FD ปี ศูนย์เจ็ด คันนี้นะฮะ ที่มีเสียงหอน ด้านล้อหน้าทั้งซ้ายและขวานะเราจัดการเปลี่ยนลูกปืนล้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่ชอบคลิปครับที่เราทำออกมานะฮะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.